สวัสดีครับ ผมอัดจากพีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็มาเจอในการ Caraudio Review นะครับ และก็ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็คือตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับของ MICHIGA นะครับรหัสก็ MG-009 นะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้จะใช้ควบคู่กับจอ Android ตรงรุ่นของเรานะครับ และสำหรับคุณสมบัติของกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Full HD นะครับ แล้วก็ Wide Angle ก็ 170 องศานะครับ มีเส้นบอกระยะการออกนอกเลนส์ไม่ด้วยนะครับ ภายในกล้องตัวนี้ และกล้องตัวนี้ที่พิเศษสุดๆนะครับ ก็สามารถตรวจจับความเร็วรถขณะที่เราขับรถอยู่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นละติจูดลองติจูดไหม ภายในกล้องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชม วิธีการติดตั้งของกล้องตัวนี้กับจอ Android ตรงรุ่นของเรานะครับ และก็คุณสมบัติต่างๆนะครับ เดี๋ยว มาชมกันได้เลยนะครับ ครับเมื่อเราแกะของออกมานะครับ ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้ก็จะอยู่รูปร่างแบบนี้นะครับ ออกแบบไม่สวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถกับแปะติดกับกระจกนะครับ ข้างหน้ารถนะครับ แล้วก็จะมี ที่ใส่ SD card นะครับ รองรับ SD card 128 จิกนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการติดตั้งกับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เราก็ สามารถ เสียบในช่อง USB ซึ่งเรามีไม่2ชุดแล้วนะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี USB สำหรับอ่านไฟล์จาก USB นะครับ เพราะจอ Android ตรงรุ่นของเรามี ไม่2ชุดนะครับ ก็เสียบกับตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับ เมื่อเสียบแล้วนะครับ เราก็จะมากดการติดตั้งที่หน้าจอนะครับ ก็ เลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดที่ ตัวนี้นะครับที่มันขึ้นมาให้ครับ เมื่อกดเข้าไปเราก็ติ๊กที่ใช้เป็นที่จัดเก็บข้อมูลแบบพกพานะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ ครับ และต่อไปเราก็จะมาคลิกที่สำรวจนะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อสำรวจเสร็จแล้วเราก็จะมาคลิกที่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูป Android อยู่นะครับ ก็ จะเป็นการติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวนี้ ก็รอเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครับ และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ ครับ และเพียงเท่านี้เราก็สามารถติดตั้งได้เสร็จสิ้นนะครับ นี่ความชัดของกล้องนะครับ มันจะมีบอกวันที่นะครับ แล้วก็เวลาไหมนะครับ แล้วก็เราจะมาชมที่ผมบอกไว้เมื่อตะกี้นะครับ ที่สามารถตรวจจับความเร็วรถได้นะครับ แล้วก็ละติจูดลองติจูดนะครับ ก็คลิกไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มันจะมีตั้ง GPS นะครับ ก็เข้าไปนะครับ ครับและเพียงเท่านี้ก็สามารถ ดูไอ้นี้ได้เลยนะครับ นี่ความเร็วของรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น latitude longitude นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ล้ำหน้ามากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ กล้องบันทึกหน้าที่ใช้กับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ แล้วมีอีกอย่างนะครับสำหรับตัวนี้ก็สามารถแยกจอได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถแยกเป็นจอเล็กได้นะครับ ตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ก็สามารถถ่ายรูปนะครับ แต่เราต้องใส่ SD card ก่อนนะครับ ก็เมื่อเราจะเปิด เป็นจอใหญ่ก็คลิกตัวนี้นะครับ และเราจะเอาออกไปก็แค่ติ๊กที่กากบาทนะครับ ส่วน มันก็ยังบันทึกตามปกตินะครับ ครับและเป็นไงกันบ้างครับสำหรับกล้องบันทึกหน้าของ MICHIGA MG-009 ตัวนี้นะครับ ซึ่งใช้ควบคู่กับจอ Android ตรงรุ่นของเรานะครับ ถ้าเกิดสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่พีวันสุราษฎร์ธานีนะครับ โทร 081-8694893 หรือสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราที่ www.carpromarket.com นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ
Kick.